สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะฮะ Open Box Upgrade โครง วี เอส โอเค ก็จริงๆแล้วอ่ะผมบอกเลยว่าโครงแต่ละโครงเนี่ยเซตเหมือนกันเลย ก็คืออย่างที่ผมบอกไปว่าเนื่องจากว่า Open Box ไม่มีตุ้มทวน ฉะนั้นยางที่ควรใส่ควรเป็นมารูน แล้วก็ถ้าอยากให้โค้งไวก็เป็นหน้าแคบ แต่ถ้าอยากให้โค้งช้าก็เอาหน้ากว้างนะฮะ มันก็จะช้านิดนึงนะฮะ ถ้าเกิดว่ากลัวแบบว่าวิ่งวิ่งไวแล้วมันเหวี่ยงนะ อ่า โครง วี เอส ก็คือเนื่องจากว่าตัวปีกเนี่ยมันมีความที่แบบว่ามันอ่อนนะปีกมันอ่อนนะฮะ ฉะนั้นเราก็จะแก้ด้วยการใช้หาง หางปีกหลังของไอตัวก้ามปูของโครง Super X เอ Super เอฟ เอ็ม นะฮะ ก็จะใช้ได้ แต่ Super เอฟ เอ็ม มันก็หายากอะเนาะ ถ้าเกิดว่าเล่นจริงๆก็เล่น Super เอฟ เอ็ม เป็น Open Box ไปเลยดีกว่าไหมอัปเกรดเนี่ย เราก็จะมีวิธีแก้นะฮะ เดี๋ยวนี้สนามเขาจะอนุโลมให้เอาหางหลังของไอ Super เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะฮะ ก้ามปู Super X มาใช้แทนได้นะครับ อนุโลมนะ ส่วนอันนี้เป็นก้ามปูของแต่งซึ่งไม่ได้อนุโลมทุกร้าน ฉะนั้นสิ่งที่ทางที่ดีควรสอบถามก่อนว่าที่เราไปแข่งขันนะเขาให้ไหม แต่ส่วนใหญ่ Open Box มันจะไม่ใช่งานงานหลักของสยามทามิยาเขาก็จะอนุโลมให้เอาตัวก้ามปู Super เอฟ เอ็ม ที่เป็นของจีนมาได้ แต่ถ้าทางที่ดีก็ไม่แนะนำนะฮะ เล่นของแท้ดีกว่าเนาะ นี่จะเซตเหมือน เนื่องจากโครง วี เอส มันจะเบานะฮะ ก็เลยการเซตจะจุกจิกนิดหน่อยนะฮะ ด้านหลังมันอ่อนก็เลยต้องใช้ก้ามปู แล้วก็การตั้งโลถ้วยตั้งเหมือนเดิม ก็คือตั้งกลับด้าน ส่วนวิธีการตั้งก็ไม่มีอะไรมาก พอเราหลังพอหลังพอเราหลังจากตั้งกลับด้านแล้วใช่ไหม เราก็ใช้บูทตัวประมาณสามมิลลิเมตรเนี่ยนะ ซ้อนไว้ตัวซ้อนไว้ใต้โลถ้วย แบบนี้แล้วก็ตามด้วยแหวนรองแค่นั้นเองนะฮะ ก็จะหมุนได้ปกติ ที่สำคัญคืออย่าขันแน่น เพราะถ้าขันแน่นจะไม่ขยับนะฮะ ประมาณนี้ให้ขันอ่อนๆนิดนึงให้พอหมุนได้เนาะ โอเค แล้วถ้า ไม่อยากจะใช้ก้ามปูล่ะอยากจะใช้โครง วี เอส ไอหลังหลังโครง วี เอส เหมือนเดิม นะฮะก็ได้อันนี้ก็จะสอนวิธีเซตอีกแบบหนึ่งจะเป็นการเซตด้วยการตั้งเสาเสียบทะลุและตามด้วยบูททองเหลือง บูททองเหลืองสามารถหาได้จากตัว ถุงโรลเลอร์พลาสติกนะครับหรือกันชนอย่างพวกซีรีส์กันชน Super X ทั้งหน้าหลัง ก็จะให้บูทมาด้วยนะฮะและตามด้วยโรลพลาสติก เนื่องจากว่าตัว ก้ามปูของ วี เอส มันจะโหลดมานิดนึงนะฮะฉะนั้นสิ่งที่แนะนำมาต่อมาก็คือให้ใช้บูท บูทขนาดตัว หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ซ่อนไว้ด้านใต้และตามด้วยบูทหก มิลลิเมตรอยู่ด้านบนนะฮะเสียบสอย สอยทะลุขึ้นไปแล้วจะใช้ตัวล็อกนัทก็ได้นะฮะ เสาที่ใช้จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับแต่ว่าตามกฎ Open Box Upgrade เสาไม่เกิน สามสิบ มิลลิเมตรนะผมว่า ยี่สิบห้า กำลังดีหรือถ้าใครอยากเล่นเสา สามสิบ ก็ได้แล้วแต่ไม่ผิดไม่มีผิดไม่มีถูกนะฮะอยู่ที่สไตล์การเล่น ล้อล้อ Open Box Upgrade เจาะทะลุได้ไหมส่วนใหญ่เจาะได้แต่ถ้า ทางที่ดีถ้ากลัว ว่าจะทำผิดกติกาให้สอบถามก่อนว่าร้านที่เราไปแข่งเนี่ยมันเจาะล้อได้ไหมนะครับเพื่อความปลอดภัยเนาะ โอเคตามนี้ อันนี้เป็นแค่แนวทางการแต่งนะครับใครจะนอกเหนือจากใครจะแต่งดัดแปลงอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ก็แล้วแต่เลยนะตามสะดวกเนาะตามนี้ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะครับส่วนใครที่อยากได้อะไรและรถทามิยาสามารถไปหาได้ที่ร้านไวรัส mini โฟร์ wheel นะสปอนเซอร์เรานะครับโลโก้อยู่ขวาบนลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายใต้คลิปนะฮะตามนี้เนาะ ทักไปทางเพจไวรัส mini โฟร์ wheel นะครับบอกมาจากช่อง White Cat ได้ส่วนลดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะฮะ โอเค Open Upgrade ก็ใกล้จะหมดโครงแล้ว วี แซด ผมทำหรือยังจำไม่ได้เดี๋ยวไปดูกันเนาะ น่าจะยังไม่ทำนะฮะแล้วก็ถ้าใครอยากชอบแหวกแนวเช่นจะเอา Super เอ็กซ์ เอ็กซ์ หรือว่าไอ้ Super เอ็กซ์ เอ็กซ์ Super X ที แซด เอ็กซ์ Super ที แซด หรือใครอยากจะลองของเอา Super One ไปวิ่งก็แล้วแต่เลย แนวทางการแต่งจะคล้ายๆกันแต่ถ้าใครไม่อยาก แต่ถ้าใครนึกไม่ออกเอาให้ดูก็ได้เดี๋ยวแต่งซ้ำให้ดูอีกรอบนะฮะ เพื่อความสบายใจ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ